สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปวัดพระปฐมเจดีย์กันนะคะ วัดพระปฐมเจดีย์ตั้งอยู่ที่ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม มีจุดเด่นที่สำคัญคือพระปฐมเจดีย์หรือพระธมเจดีย์นะคะ เดิมเขาจะเรียกว่าพระธมเจดีย์ค่ะ ซึ่งเป็นเจดีย์ใหญ่และสูงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย องค์พระปฐมเจดีย์เป็นพระเจดีย์ใหญ่ รูประฆังคว่ำปากผายมหึมา เชื่อว่าเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าค่ะ กำลังมุ่งหน้าไปจังหวัดนครปฐมนะคะ โดยผ่านสะพานพระราม 9ค่ะ หรือสะพานแขวนนะคะ มุ่งหน้าไปทางดาวคะนองนะคะ นี่คือสะพานแขวนค่ะ หรือสะพานพระราม 9ค่ะ
100 เมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งบนทางพิเศษเฉลิมมหานคร
เสียงแทรกในคลิปนะคะ ไม่ต้องแปลกใจค่ะ เสียงทีวีค่ะในรถค่ะ เขากำลังประกวดร้องเพลง Golden Song Golden Song ว่างั้นค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าวัดนะคะ เรามาชมบรรยากาศของจังหวัดนครปฐมกันสักหน่อยนะคะ รอบๆพระปฐมเจดีย์ค่ะ
ใฝ่ฝันมากๆ เพราะว่าพอไม่รู้ว่าได้ร้องกับใครปุ๊บเนี่ย ก็เป็นความตื่นเต้นเหมือนกันครับ เสียงเราไม่รู้ว่าเราจะได้ร้องกับศิลปินคนไหน
ขวา
เราอาจจะได้เป็นคนหนึ่งศิลปินแล้วพี่กระซิบบอกนะว่าทุกคนเป็นรุ่นของท่าน เป็นของเราจะเอาร้องอะไร
ค่ะจริงๆก็ต้องขอบคุณรายการ Maneewan Boonyen ที่ได้มอบโอกาสที่ดีที่สุดให้กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งได้กลับมายืนบนเวทีตรงนี้แล้วก็อีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะได้ร้องกับศิลปินที่โอ้โหเป็นศิลปินตำนานที่เรายังไม่ทราบเลยว่าจะเป็นใครค่ะต้องขอขอบคุณรายการแล้วก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการ
200 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
ครั้งหนึ่งด้วยค่ะที่ให้โอกาสพวกเราได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ค่ะ
แหมพูดได้ดีมาก หน้าตาดีสวยร้องเพลงเพราะแล้วยังพูดได้ดีอีก ปีหน้าสมัครสสนะลูก
นี่คือกำแพงวัดค่ะ
ไปที่พี่ชายผมหน่อยฮะคิดถึงเขามาก
ครับผมครับครับ
เอ้ารู้ได้ไงว่าผมจะถามพี่
เราจะจอด
พี่รู้ได้ไงเนี่ยว่าจะเป็นพี่แฟรงค์
รถไว้ข้างนอกนะคะ
ผมจะพูด
จอดรถไว้ข้างนอกแล้วค่อยเดินเข้าไปค่ะ
พี่ชาย หมายถึงผมคนเดียวครับพี่ชาย
ผมก็เลยบอกว่าสังเกตนะพี่แหม่มลองดูเขาดีๆนะพี่ก้องลองดู
ค่ะ
ลานจอดรถจะอยู่ข้างนอกนะคะ
เขาหล่อขึ้นนะพี่แฟรงค์เนี่ย
ขอบคุณครับ
จริงด้วย พี่แฟรงค์ครับ รอบนี้เพลงเอกนอกรอบ
หรือจอด ข้างๆ
ความพิเศษ
กำแพงวัดนะคะ
ที่จะได้เห็นถ้าเป็นพี่แฟรงค์ร้อง
รอบนี้เป็นรอบเพลงคู่ที่เป็นความท้าทายที่เราจะได้ร้องกับศิลปินนักร้องทุกท่านต้องทำการบ้านเป็นอย่างดีครับเพราะว่าเพลงคู่เนี่ยเราต้องร้องกับคู่ของเรา
จอดรถไว้ข้างวัดนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปค่ะ ทางขวามือก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ
ค่ะก็เชิญค่ะตะปูทองแท่งละ 100 บาทนะคะ
ถ้าไม่มีโควิดเนี่ยคนจะมาเยอะเลยค่ะ
นะคะตารางฟุตนี้ค่ะทองอีก4 แท่งนะคะแท่งละ100บาทอีก4แท่งครบ1ตารางฟุตนะคะเรายังขาด 700ตารางฟุตนะคะขอความอนุเคราะห์ด้วยนะคะเพราะว่าเหลือเวลา8วันเท่านั้นจะถึงวันงานพิธีนะคะเททองหล่อพระแล้วนะคะขอเชิญได้เลยค่ะเอานี้มั้ย
ช่วงนี้โควิด แล้วก็ยังประกาศว่า ตลาดบางแค ที่สมุทรสาคร เข้าทางไหนคะ ตอนนี้จะไปไหนก็ต้องเข้าจุดคัดกรองก่อนค่ะ ต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ แล้วก็ ล้างมือค่ะให้สะอาดนะคะ มีครั้งหนึ่งนะคะ ไปตลาดหรือตรงไหนเนี่ยแหละ มันก็ร้อนผิดปกติ ตรวจแล้วก็ร้อน ตรวจแล้วก็ร้อน มาสรุปได้ทีหลังว่ามันร้อนเพราะ แดดมันร้อนนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ ร้อนเพราะเป็นไข้ เพราะติดเชื้อโควิดนะคะ
ค่ะจะถึงวันงานพิธีหล่อพระพุทธรูปพระประธานแล้วนะคะ
ที่เรามองเห็นอยู่ข้างหน้านะคะ ซุ้มที่อยู่ข้างหน้านะคะ ก็คือ พระร่วง โรจนฤทธิ์ค่ะ พระร่วงโรจนฤทธิ์ก็คือ พระพุทธรูปปางห้ามญาตินั่นเองนะคะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆก็จะเห็นนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติค่ะ ทุกคนก็ มาถึงก็ตรงไปตรงนี้เลยก่อนนะคะ ตรงไปตรงที่ พระร่วงโรจนฤทธิ์อยู่นะคะ ก็คือประดิษฐานอยู่ค่ะ ก็คือ พระพุทธรูปปางห้ามญาตินั่นเองนะคะ ก็พระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะ เป็น ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ศักดิ์สิทธิ์ คนไปมากราบไหว้ อธิษฐานขอพรนะคะ ในนี้นะคะยังเป็นที่ พระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่ 6 แล้วก็พระสรีรางคารพระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวีในรัชกาลที่ 6 และพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ซึ่งบรรจุไว้ที่ผนังเบื้องหลัง พระร่วงโรจนฤทธิ์ ที่ พระวิหารทิศเหนือ
ที่จะมอบให้ท่าน
องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ
ตรงใต้ฐานหลวงพ่อจะมีเขียนว่าแถบหนึ่งเขียนว่าดวง
นี่คือพระร่วงโรจนฤทธิ์ พระร่วงโรจนฤทธิ์ก็คือพระพุทธรูปปางห้ามญาติค่ะ
แถบหนึ่งเขียนว่าดี จึงชื่อว่าเหรียญดวงดีเหรียญดวงดีในประเทศไทยไม่มีท่านผู้ใจบุญ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ
แม้กระทั่งบนวัดพระปฐมเจดีย์ก็ไม่มี มีเฉพาะที่นี่ที่เดียวฉะนั้นนะถ้าท่าน
ใครไปใครมาก็แวะมากราบไหว้นะคะ
อยากจะมีความสุขอยากจะทำอะไรก็ราบรื่น
มีบทสวด
อยากจะไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย
อธิษฐานขอพรให้ด้วยนะคะ
อย่าเสียดายเลย100 บาทนึกว่าตะวันเสียงนั่นก็อะไรก็เพราะถูกบังคับนะเจ็บป่วย นะเจ็บป่วยก็ต้องหาหมอบางคนนะ คิดไม่ถึงว่าจะเป็นไอ้นู่น
ถ้าเป็นปกติแล้วจะเบียดเสียดขึ้นมาลำบากค่ะ เพราะคนเยอะเยอะจริงๆค่ะ
ก็ดวงเพราะดวง
แต่ช่วงนี้
คน
ก็คนก็ไม่ค่อยกล้ามาเท่าไหร่นะคะ
มาชนเรา
แต่ก็ยังมีคนมานะคะ
ดวงมันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นถ้าผู้มีบุญโอกาสดีเป็นบุญเป็นบารมี
กำลังถ่ายบทสวดนะคะ พระท่านบอกว่าตรงนี้ยังไม่สมบูรณ์ โยมไปถ่ายตรงโน้นว่างั้น
อะไรนะคะ
ตอนแรกนึกว่าพระดุ พระท่านบอกว่าไปถ่ายตรงโน้นสิโยม ตรงนี้ยังไม่สมบูรณ์
อ๋อค่ะ ๆ
บทสวดยังไม่สมบูรณ์
ค่ะ
ค่ะ
มีศรัทธาเท่าไหร่ก็ใส่ตู้แล้วก็หยิบดอกไม้ธูปเทียนต่อไปเลยขึ้นไปข้างบนนะอย่าเพิ่งจุดธูปเทียนนะอย่าเพิ่งจุดขึ้นไปอธิษฐานก่อนธูปเทียนใบโพ ขึ้นไปอธิษฐาน นะก็จะเป็นมงคลก็ขอเชิญทุกท่านขอโมทนาบุญนะ
ถือว่ายังมีคนมานะคะ
อย่าลืมนะลูกศิษย์หลวงพ่อทำเอาไว้เถิดผูกดวงถวายหลวงพ่อเป็นมงคลเป็นบุญเป็นบารมีนะผูกดวงนะท่านผู้มีบุญขอบารมีหลวงพ่อพระโรจนะ
ถึงแม้จะเป็นช่วงโควิด
ได้ปลดประทานพร ลูกหลานหลวงพ่อ ที่กำลังเขียนชื่อเขียนนาม บริจาคที่ดิน
เชิญชมและฟัง
ขอให้ครอบครัว
บรรยากาศในวัดนะคะ
ขอให้พบแต่ความ
พระท่านกำลัง
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
บอกบุญนะคะ
คนเราเกิดมาครอบครัวอย่าเสียดายนะท่านผู้ใจบุญเชื่อหน่วยประชาสัมพันธ์วัดพระปฐมเจดีย์ประชาสัมพันธ์มาแล้วเป็น10 ปี บางคนนะท่านผู้ใจบุญมีลูกมีหลักทำบุญที่นี่นะมาเป็น10 คน10 กว่าคนนะก็ผูกเป็นนะ10 กว่าคนผูกรวมหมดเขาเขียนมาจากบ้านนะว่าคนนี้เกิดวันนี้คนโน้นเกิด ก็จะมาวันไหนเขียนมาหมดแล้วก็มาเขียนที่นี่มาลอกที่นี่10 กว่าคนก็เพิ่ง1,000 กว่าบาทแล้วยังได้อีก10 กว่า ท่านผู้มีบุญ
ชมบรรยากาศรอบนอกค่ะ มีพระพุทธรูปนะคะ ตามซุ้มต่างๆ ตาม ซุ้มที่มี จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เพื่อไปบูชา นะคะ
ทำไมไม่เหมือน
ต้นไม้ร่มรื่นค่ะ
คราวก่อนที่เรามาแล้วที่มีที่ขายของเยอะๆคะ
ภายในวัด
ไหนที่ไหน
นี่แหละ
ที่ไหนที่ขายของไหนอ่ะ
ที่ขายอาหารขายอะไรอ่ะ
ไม่มีข้างบนมีที่ไหนวะ อันนั้นมันงานเขา
อ๋อ อ๋อข้างล่างใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อที่เขามีงาน
อืม
มีซุ้มขายดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียน นะคะ มีฆ้องมีระฆังให้เคาะนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ มีเจดีย์เล็กๆนะคะ องค์เล็กๆ อันนี้คือรอบนอกค่ะ
วัดวิหาร
ค่ะ
วิหารรอบๆอ่ะ
ค่ะ
ศาลาอาคารต่างๆนะคะ ต้นไม้ร่มรื่นค่ะในวัด นี่เจดีย์เก่าๆนะคะ องค์เล็กอยู่รอบนอกค่ะ นี่คือถ้ำค่ะ ถ้ำ เข้าไปข้างในก็จะมีศาลเจ้าอยู่ข้างในนะคะ เข้าไปในถ้ำนะคะ
เจ้า
ศาลเจ้า
เดี๋ยวลงไปดู
นี่ค่ะ ผู้คนก็มาเสี่ยงเซียมซี ขอพร ที่ศาลเจ้านะคะ กราบไหว้ขอพร อันนี้ลงมาในถ้ำนะคะ ในถ้ำ
นั่น
แต่มีหลายถ้ำค่ะ ไม่ใช่มีถ้ำมีที่เดียวนะคะ ยังมีข้างหน้าอีกค่ะ อันนี้ลงมา สุดแล้วจะมีศาลเจ้าค่ะ ลอดถ้ำมาแล้วจะมาเจอศาลเจ้านะคะ อยู่ทางขวามือนะคะ เสี่ยงเซียมซี ขอโชค เชิญชมความสวยงามขององค์พระปฐมเจดีย์เต็มๆนะคะ รอบๆองค์พระปฐมเจดีย์จะกว้างมากค่ะ คลิปนี้คงไม่จบค่ะ เพราะฉะนั้นเอาไว้ต่อคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ